สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn ชื่อเล่นชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
โอเค วันนี้เรามาเรียนเรื่องหน่วยยานพาหนะกันนะคะ อ้าว น้องเฌอแตมใช้ยานพาหนะใดในการมาโรงเรียนคะ
รถ อืม รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์
โอเค อ้าว ถ้าน้องเฌอแตมจะไปเที่ยวเนี่ย จะเดินทางด้วยยานพาหนะใดโอ
รถยนต์ค่ะ
้ไปรถยนต์นะ แล้วการเดินทางไปตามที่ต่างๆนี่มีมีกี่ทางกันทั้งหมด
อืม
มีทางใดบ้าง
มี
มี
มีทาง มีทางบนบก บน บนอากาศ
อ่า ทางอากาศ
ทางอากาศแล้วก็ทางน้ำ
ทางน้ำ ถ้าทางน้ำนี่ไปกับอะไรคะ
เรือ
อ้าว ถ้าทางบกไปกับอะไร
รถ
ทางอากาศ
เครื่องบิน
โอเค เก่งมาก เอาบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ